หมูพิมพ์ผกา ออกตัวชัดโปรโมทละครลูกชายพิมพ์ผิดไปตัวเดียวโดนโยงการเมือง เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่หวงลูกชายมากสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพ์ผกา โดยเธอนั้นเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดนางงามจนได้รับตำแหน่งรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาเธอเข้าสู่วงการละคร มีชื่อเสียงจากการรับบทบัวแปงในเรื่องบ่วงและบทนิชาจากละครเรื่อง บัลลังก์เมฆ ปัจจุบันยังคงรับงานละครอย่างต่อเนื่อง และต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่วงการอย่าง หมูพิมพ์ผกา นั้นก็ได้โพสต์โปรโมทละครลูกชาย พิมพ์ผิดไปแค่ตัวเดียวโดนโยงการเมือง โดยเธอนั้นได้โพสต์ชื่อพระเอกละครชื่อ พิธานแต่พิมพ์ตกนอ ไปหนึ่งตัวเลยโปรโมทชื่อพิธา โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า ใครอะครอบครัวพิธานไงสองตอนแรกพิธายังไม่เกิดนะจ๊ะ ขอโทษนะคะ แก้ไขพระเอกชื่อพิธานพิมพ์ตกไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี เอช สาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาฟัดขีดล่างนายคนรู้จักแม่จะรู้ว่าแม่ว่าพิมพ์ตกหล่นประจำครั้งนี้ก็เช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายว่า ชื่อได้จังหวะมากค่ะ อ้าว ใครจะได้เป็นแม่ย่านางด้อมทีนี้ ระหว่างแม่เจี๊ยบก้าวไกลกับแม่หมูคะ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อ๋อชื่อในละครหรอคะ พิธากำลังมาเลย ขยี้มาก